สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด เขมรพาซวย อาเซียนอาจโดนไปด้วย จากหลักฐานและความโกหกของเขมร ไม่ว่าจะเป็นชื่อมวยเขมรที่เรียกว่าโบกตอ หรือกุนขแมก็ตาม มันเกิดขึ้นมาแค่ในปี สองพันสี่ นี้เอง จากผู้ชายลวงโลกชาวเขมรที่เพ้อเจ้อที่มีชื่อว่าสารคิมเสียน แผนการแหกตาและลวงโลกได้ถูกวางแผนขึ้น ด้วยความพยายามนำเอานายอเล็กทัตสุอิ ชาวฮ่องกง ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญนักวิจัยและนักประวัติศาสตร์การต่อสู้ของดินแดนเอเชียอาคเนย์มาการันตีความเชื่อของสารคิมเสียน ว่าโบกตอนั้นคือต้นกำเนิดของมวยสยามหรือมวยไทยในปัจจุบัน โดยมีจารึกหินในปราสาทรูปการยื่นส้นตีนใส่กัน เป็นข้อพิสูจน์และเท็จจริงว่า นี่คือศิลปะการต่อสู้ต้นกำเนิดของแท้ หลังการได้พบและพูดคุยกันของทั้งคู่ กับนายอเล็กทัตสุอิ จึงได้เขียนงานวิจัยของตนเองว่าสารคิมเสียน คือพวกเขมรลวงโลก ผมพยายามให้เขาหาหลักฐานที่น่าเชื่อถือได้ มาให้ผมพิสูจน์ความจริง แต่สิ่งเดียวที่สารคิมเสียน บอกกับผมก็คือ รูปสลักคนยกส้นตีนใส่กันบนปราสาทหินเท่านั้น คือข้อพิสูจน์ความจริงของเขา นี่มันเป็นเรื่องโกหก และหน้าด้านหน้ามึนชัดๆ และแสนยังเสียดายเวลาของผมที่ต้องลงมาหาเขาที่เขมรถึงสามครั้ง เราพูดถึงประเด็นในเรื่องของการศึกษาและความเข้าใจของคนเขมรกัน ต่อไปถึงประเด็นที่ทำไมอดีตนักการทูตสิงคโปร์ถึงขนาดเคยพูดเอาไว้ว่าอาเซียนควรขับเขมรออกจากการเป็นสมาชิกเสีย จะทำให้อาเซียนเข้มแข็งมากขึ้นกว่านี้ และแน่นอนว่าการเชื่อมโยงมาถึงปัจจุบันในเรื่องของเขมรนั้นจะใช้กุนขแมร์มาแทนมวยไทย ในกีฬาซีเกมที่เขมรจะเป็นเจ้าภาพที่จะมาถึงนี้ ประเด็นคือสหพันธ์มวยไทยไม่ได้มีปัญหา เขมรจะใช้ชื่ออะไรก็ได้ ถือว่าเป็นสิทธิของเขมรที่จะใช้ศิลปะการต่อสู้พื้นบ้านมาบรรจุเข้าในซีเกม แต่ประเด็นนั้นความขัดแย้งที่เกิดขึ้นก็คือกุนขแมร์ดันทะลึ่งลอกเลียนแบบการใช้กฎกติกาแบบมวยไทยทั้งดุ้น มาใช้กับกีฬากุนขแมร์ มวยไทยหรือศิลปะมวยไทยได้สร้างกฎกติกาแข่งขันขึ้นมาใช้ ร่วมกันถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ประเทศ และมีการยอมรับจากสหพันธ์ของโลก และเป็นสิทธิบัตรรับรองที่ชัดเจนของนานาประเทศที่อารยธรรมที่เข้าใจร่วมกัน เหมือนกฎกติกาของกีฬาอื่นที่ถูกนำไปแข่งขันในกีฬาโอลิมปิกสากลและสหพันธ์กีฬาสากลในทั่วโลก เขมรรู้ถึงกฎกติกานี้ดี แต่ดันทุรังที่จะแหกกฎของสหพันธ์กีฬาสากลของโลก และยังประกาศว่ากุนขแมร์จะถูกบรรจุเข้าไปในซีเกม แต่จะใช้กฎกติกาของสหพันธ์มวยไทยทุกอย่าง ใครจะทำไม การศึกษาที่ต่ำต้อยของ ตั้งแต่ระดับผู้นำมาจนถึงชนชั้นล่างของเพื่อนบ้านอาเซียน คือสิ่งที่ประเทศไทยต้องตระหนักและต้องคอยระมัดระวังเอาไว้ให้ดี จากแนวความคิดของเพื่อนบ้านอาเซียนที่มักชอบพูด กันแบบมักง่ายว่าศิลปะการต่อสู้ของมวย มันก็มีรากเหง้ามาจากทุกประเทศ ทำไมประเทศไทยถึงใจแคบจัง ทำไมต้องมีปัญหากับกีฬากุนขแมร์ด้วย นี่คือปัญหาของการศึกษาที่ต่ำตรมของเพื่อนบ้านอาเซียนของเรา เราไม่ได้มีปัญหากับศิลปะการต่อสู้ของใครที่จะนำมาบรรจุลงในกีฬาซีเกม แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่ากุนขแมร์ทำไมต้องเอากฎกติกาของมวยไทยมาใช้ ซึ่งปัจจุบันนั้น มันเป็นกฎกติกาของสหพันธ์โลกยอมรับแล้ว แต่กุนขแมร์นั้นไม่มีกฎกติกาของตนเอง และไม่มีกรรมการที่จะมาจากสหพันธ์โลกที่เขายอมรับ สหพันธ์มวยไทยจิตใจคับแคบมาก ทำไมถึงไม่มีธงชาติเขมร และหลายประเทศในอาเซียนติดอยู่ในเข็มขัดแชมป์ คำพูดนี้ยิ่งตอกย้ำถึงความโง่ของชาวเขมรและประเทศอาเซียนหลายคน แทนที่จะหาคำตอบให้เจอว่าที่ไม่มีธงชาติของประเทศคุณ เพราะผู้นำของประเทศคุณไม่เอาประเทศของคุณเข้าร่วมเป็นสมาชิกสหพันธ์มวยไทย ไม่เป็นสมาชิกแต่อยากให้มีธงชาติของตนเองติดอยู่ในเข็มขัดแชมป์มวยไทย นี่มันว่าชัดๆกับความไม่รู้และไร้การศึกษาสิ้นดี ถ้าประเทศไทยไม่ส่งนักกีฬาเข้าแข่งขันกุนขแมร์ เขมรก็จะไม่ส่งนักกีฬาเข้าแข่งขันมวยไทยในซีเกมที่ไทยเป็นเจ้าภาพ ถ้าเป็นแบบนั้นยิ่งดี ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความคืบหน้านะครับและเป็นเรื่องราวของกุนขแมร์และมวยไทยนะครับที่กำลังเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในตอนนี้ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ ความคืบหน้าล่าสุด แฉกุนขแมร์ซีเกมแข่งกันเอง รับรองกันเอง ไร้องค์กรกีฬานานาชาติ รับรอง จากกรณีที่ประเทศกัมพูชา เจ้าภาพการจัดแข่งขันกีฬาซีเกม สองพันยี่สิบสาม ยืนยันว่าจะจัดแข่งขันกุนขแมร์แทนที่มวยไทย จนมีประเด็นความขัดแย้งในโลกออนไลน์ระหว่างไทยและกัมพูชา ล่าสุดนายชัยภักดิ์ สิริวัฒน์ พร้อมด้วย สจุดพิเศษ เจริญ วันธนสิน และนายแพทย์ วาริน ตันสุภสิริ รองประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย ในฐานะมนตรีซีเกม ร่วมกันแถลงข่าวถึงปัญหาการแข่งขันกีฬามวยไทย ในชื่อของกุนขแมร์ในกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง ที่ประเทศกัมพูชา ที่สำนักงานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย ถนนศรีอยุธยา สามสิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมานายชัยภักดิ์กล่าวว่า เดิมทีกัมพูชานั้นกำหนดการจัดแข่งขันกีฬามวยหรือมวยไทย สิบเจ็ด เหรียญทอง จากนั้นในการส่งคู่มือการแข่งขันให้แต่ละประเทศในครั้งแรกนั้นของกัมพูชาเมื่อ สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมา ยังคงใช้สหพันธ์มวยไทยสมัครเล่นนานาชาติ หรือ อิฟมา เป็นผู้จัดการแข่งขันอยู่ กระทั่งจะมาเปลี่ยนเป็นสหพันธ์กุนขแมร์นานาชาติ หรือ เค ไอ เอฟ ดูแลแทน ทั้งที่ไม่เคยมีการพูดถึงเรื่องของกุนขแมร์มาก่อนเลย มีเพียงการทำหนังสือเปลี่ยนชื่อมา พร้อมกับมีการวงเล็บคำว่ามวยเอาไว้ด้านหลังคำว่ากุนขแมร์แทน ซึ่งประเด็นนี้คณะกรรมการโอลิมปิกไทยไม่สามารถเข้าไปขัดขวางได้ เพราะไม่อยากให้เกิดความขัดแย้งระหว่างประเทศ เมื่อเจ้าภาพยืนยันว่าจะจัดการแข่งขันกุนขแมร์ ขณะที่ทางสมาคมกีฬามวยไทยสมัครเล่นแห่งประเทศไทย ได้รับคำเตือนจากอิฟมาว่าห้ามส่งการแข่งขัน ฉะนั้นคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยก็จะไม่ส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันกุนขแมร์ในซีเกมครั้งนี้ ด้านศาสตราจารย์วงเล็บพิเศษเจริญกล่าวว่า ทางด้านประเทศเจ้าภาพควรจะยึดธรรมนูญซีเกมเป็นบรรทัดฐานว่ากีฬาใดๆที่จะจัดแข่งขันจะต้องได้รับการรับรองจากสหพันธ์ที่ได้รับการรับรองโดยคณะกรรมการโอลิมปิกสากลหรือ โอ ไอ ซี หรือสภาโอลิมปิกแห่งเอเชียหรือ โอ ซี เอ แต่สหพันธ์กุนขแมร์นานาชาติหรือ เค ไอ เอฟ ไม่มีหลักฐานการรับรองจากทั้งสองคณะกรรมการใดๆ เรื่องนี้ได้มีการแย้งไปแล้ว แต่เจ้าภาพจะยังต้องการจัดต่อไป ทางมนตรีซีเกมก็ไม่เข้าไปก้าวล่วงเจ้าภาพแต่อย่างใด ด้านนายแพทย์วรินทร์กล่าวว่า อีกประเด็นก็คือกีฬานั้นๆน่ะจะต้องได้รับการรับรองจากองค์กรต่อต้านการใช้สารต้องห้ามของโลกหรือวาด้าอีกด้วย เท่ากับว่าการแข่งขันในครั้งนี้ไม่ได้มีการรับรองจากสหพันธ์กีฬาที่เป็นระดับนานาชาติใดๆเลย นอกจากนี้นายชัยภักดิ์กล่าวด้วยว่า จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งสุดท้ายที่จะมีการเปลี่ยนแปลงกีฬาตามใจชอบของเจ้าภาพ เพราะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงธรรมนูญการแข่งขันกีฬาซีเกมใหม่เพื่อรองรับการแข่งขันในอีกสองปีข้างหน้าที่ประเทศไทยนั้นจะเป็นเจ้าภาพ โดยจะปรับลำดับชั้นชนิดกีฬาใหม่ทั้งหมดจากเดิมกีฬาหลักมีแค่สองชนิดก็คือ กรีฑากับกีฬาทางน้ำ ก็จะเพิ่มมาเป็น สิบห้าถึงสิบเจ็ด ชนิดกีฬา ที่อิงจากโอลิมปิกเกมและเอเชียนเกม ประเทศที่จะเป็นเจ้าภาพจะต้องจัดให้ได้ครบทุกชนิดกีฬา จากนั้นกีฬารองลงมาก็อยู่ที่เจ้าภาพเลือกนำมาใส่ และลำดับสุดท้ายก็คือกีฬาพื้นบ้าน จะถูกจำกัดให้เหลือแค่ สองถึงห้า ชนิดกีฬาเท่านั้น โดยตอนนี้ไทยนั้นได้ทำบันทึกข้อตกลงกับมาเลเซียเจ้าภาพปี สองพันยี่สิบเจ็ด และสิงคโปร์เจ้าภาพปี สองพันยี่สิบเก้า แล้ว ว่าจากนี้ไป สาม ครั้งซีเกมจะใช้ชนิดกีฬาเดียวกันหมด ดังนั้นจะเป็น สาม ครั้งที่เป็นมาตรฐานที่สุด ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับมวยไทยและกุนขแมร์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ